ได้ครับก็สำหรับ AOT ก็ถือว่าเมื่อวานเป็นวันที่ได้ข้อสรุปไป ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับแล้วตอนเช้าในเรื่องของ Duty Free นะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยในเรื่องของ PSC ก็สำหรับโน้ตนี้นะครับเราอัปเกรด AOT นะครับจาก Neutral นะขึ้นมาเป็น Outperform นะครับบน Target Price เนี่ยที่ 55.5 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่ตัว Duty Free ก่อนนะครับถ้าเกิดดูตารางที่1เนี่ยอันนี้ผมสรุปมาให้แล้วนะครับว่า contract เนี่ยมัน revise ไปยังไงบ้างนะครับโดย จะเห็นว่า ในส่วนของ ในตารางที่1นะครับมันจะเห็นว่าในส่วนของสัญญา ของสุวรรณภูมิเนี่ยอันเก่าเนี่ยตัว MG หรือว่า Minimum Guarantee เนี่ยอยู่ที่372บาทนะครับทีนี้เนี่ยหลังจาก revise มาเนี่ย contract เนี่ยเหลืออยู่ 232.9 นะครับแต่ว่า จะมี growth นะครับ 5% ต่อปีนะครับไปเรื่อยๆจนหมดอายุสัญญา ขณะที่ในส่วนของ revenue sharing ก็เดิมทีเป็น 20% นะครับอันใหม่เนี่ยเป็น 20 กับ 35 ซึ่งเดี๋ยวต้องรอบริษัทมา clarify ว่า ตั้งแต่1บาทจนถึงสมมุตินะครับจนถึง 1,000 บาทอาจจะเก็บ 20% แล้วก็ตั้งแต่เกินพันขึ้นไปเนี่ยเก็บ 35% อันนี้เนี่ยยังไม่มี ตัวของ spending per head benchmark ว่าเท่าไหร่เก็บ 20 เท่าไหร่เก็บ 35 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูอย่างนี้เนี่ยไอตัว sharing เนี่ยน่าจะเก็บได้มากกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่AOT จะเก็บได้นะครับจาก สัญญาที่สุวรรณภูมิเนี่ยน่าจะมาจากในส่วนของ minimum guarantee มากกว่านะครับ ต่อไปนะครับสัญญาที่ดอนเมืองนะครับก็ minimum guarantee เนี่ยอยู่แถวประมาณสัก 3,900 บาทนะครับต่อ square meter ต่อเดือนนะครับอันเก่าเนี่ยเขาไม่ disclose นะครับว่าเป็นเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพราะว่าดอนเมืองเนี่ยปัจจุบันเขาจ่ายสูงกว่า minimum guarantee อยู่แล้วหมายความว่าเขาจ่ายบน revenue sharing ที่ 20% อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ sharing 20% เท่าเดิมเพราะฉะนั้นดอนเมืองเนี่ยรายได้จาก concession ตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของสนามบิน regional นะครับก็อันนี้เนี่ยมีการ revise นะครับตัวของ sharing per head นะครับที่เป็น minimum guarantee เนี่ยจาก 184 บาท มาอยู่แถวๆประมาณสัก 130 บาทนะครับ แล้วก็ให้ growth rate เหมือนกันนะครับ 5%ต่อปี แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปี 2030 เป็นต้นไปนะครับ ขณะที่ revenue sharing เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ มี 20 แล้วก็มี 35 เดี๋ยวอาจจะต้องรอบริษัทชี้แจงว่าเท่าไหร่คือ 20 นะครับ แล้วก็ส่วนที่เกินไปตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ยเป็น 35% ก็จริงๆเนี่ยผมคิดว่า contract เนี่ยถือว่า revise มาแล้วก็ ปรับลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้นะครับ เพราะว่า benchmark อันเดิมเนี่ยก็คือเป็น ผู้ชนะอันดับที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่า น้อยปรับลดลงน้อยกว่าคาดก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยตอบสนองเชิงบวกนะครับในเมื่อวานนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของ สัญญา Duty free นะครับที่ revise แล้วดีกว่าที่คาดเอาไว้ ขณะที่ในช่วงเย็นนะครับก็ มีการประชุมนะครับกบลนะครับก็มีการประกาศปรับเพิ่มค่า PSC นะครับสำหรับในส่วนของผู้โดยสารระหว่างประเทศจาก 1,001จาก 730 บาทเนี่ยเป็น 1,120 บาทนะครับหรือว่าปรับเพิ่มขึ้นมาราวๆสัก 390 บาทต่อหัวนะครับขณะที่ในส่วนของ PSC สำหรับผู้โดยสารในประเทศเนี่ย maintain ไว้อยู่ที่ 130 บาทนะครับ โดย 390 บาทต่อหัวเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะสูงกว่าที่ Market คาดการเอาไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราติดตามดูเนี่ยจะเห็นว่า Market Talk เนี่ยตัวเลขมันอยู่แถวๆประมาณสัก 300 นะครับ อันนี้ก็เกินมาประมาณสัก 90 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อราคาหุ้นให้กับเราได้นะครับ ให้กับราคาหุ้นให้กับวันนี้ ให้กับราคาหุ้น AOT วันนี้ได้นะครับ ก็สำหรับเรานะครับมีการทำ earnings revision นะครับปี 2026 ถึง 2028 นะครับก็ปรับ earnings ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ 13% นะครับปี 26 นะครับแล้วก็ 46 และ 49% ในปี 2027 และ 2028 โดยหลักนะครับก็คือเรามีการ cut ในส่วนของรายได้ที่เป็น non aero ลงนะครับก็จะเห็นว่า non aero เนี่ยเราเอาลง ปีหน้าเนี่ยปีนี้นะครับ 2026 นะครับ6%นะครับแล้วก็ปี 2027 ลง 3% นะครับขณะที่รายได้ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากในส่วนของรายได้ที่เป็น aero นะครับแล้วก็เอาขึ้นจากในส่วนของ PSC เนี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นมา รวมถึงนะครับเรามีการ revise ในส่วนของ passenger assumption เรานะครับที่อยู่ด้านล่างของตารางนะครับ จะเห็นว่าเรามีการปรับตัวของ total passenger นะครับจาก 117 ล้านเนี่ยในปี 2026 เนี่ยเป็น 131 ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยมาจากในส่วนของผู้โดยสารอินเตอร์นะครับเดี๋ยวดูตัวเลขในตารางนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลในตัวเลขของ สิ่งที่ บริษัทไกด์นะครับ บริษัทเนี่ยเขาไกด์ว่าในส่วนของผู้โดยสารทั้งปีเนี่ยจะอยู่ที่ 85.4 นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสูงกว่าที่เราทำเอาไว้นะครับ อินเตอร์นะครับเขา คาดว่าอยู่ที่ 82.5 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Domestic เนี่ยอยู่ที่ 52.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า Domestic เนี่ยเรากับ AOT เนี่ยมองค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ diff กันประมาณสัก 800,000 คน แต่ว่า ส่วนต่างเนี่ยประมาณสัก 4 ล้านคนเนี่ยอันนี้เนี่ยมาจากในส่วนของ ผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าAOT เนี่ยทำได้ ตามเป้าเนี่ยก็ถือว่า forecast เราเนี่ยอาจจะดูมี upside นะครับ ขณะที่ถ้าเกิดเราดู earnings นะครับปี 26 นะครับเทียบกับปี 27 เนี่ยมันกระโดดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับจาก 20,000 เนี่ยมาเป็น 28,000 ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยมาจากในส่วนของ PSC นะครับ เนื่องจากว่าการที่มีการประกาศ ปรับ PSC ขึ้นเนี่ยเขาต้องมีการประกาศใช้ประกาศก่อนนะครับล่วงหน้า 4 เดือนถึงจะบังคับใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเขาประกาศนะช่วงเดือนธันวาเนี่ยเขาจะไปใช้ได้จริงๆเนี่ยก็คือในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งเดือนเมษาเนี่ยก็ผ่านไปละครึ่งปี เพราะว่าต้องบอกว่าปีของ AOT เนี่ยเป็นปีงบประมาณนะครับปีเดือนกันยา เพราะฉะนั้นเนี่ย Impact ของการปรับเพิ่ม PSC เนี่ยมันจะ Impact AOT เนี่ยประมาณสักครึ่งปีนะครับสำหรับปี 2026 แล้วจะถึงเป็น full year นะครับในปี 2027 ครับ ก็ภาพรวมนะครับเรา maintain ในส่วนเราอัปเกรดนะครับจาก neutral มาเป็น outperform นะครับ target price เนี่ยอยู่ที่ 35 55.5 บาทนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นจาก 40 บาทนะครับก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองดูนะครับว่าจาก 40 เนี่ยมาเป็น 55.5 ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้นะครับ ก็คือว่า 40 เนี่ยเป็น target price เดิมนะครับ หลังจากที่มีการ revise สัญญาของ duty free เนี่ยจาก 40 เนี่ย จะลบไป 1.5 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 38.5 บาทนะครับ แล้วก็ 38.5 บาทเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศนะครับปรับเพิ่ม PSC เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราได้ target price บวกขึ้นมานะครับอีก 13.5 บาทนะครับ ก็มาอยู่ที่ 52 บาท ทีนี้ไอ้ส่วนที่เหลือ 3 บาท 50 เนี่ยมาจากการปรับเพิ่มจำนวน passenger นะครับที่เรา revise ในโมเดลที่โชว์ไปสักครู่นี้ครับ
โอเคได้ครับก็ <coughs> ดูทรงวันตั้มวันนี้ก็น่าจะเปิดบวกพอสมควรนะก่อนที่จะไปถึง 55 บาท 50 ตาม Fundamental เนี่ยในเชิงของแนวรับเอ้ยโทษทีในเชิงของแนวต้านสำคัญเนี่ยนะครับจะมีอีก 2 แนวนะครับก็คือบริเวณประมาณ 51 บาท 50 ตามแนว Fibonacci ด้วยนะครับอันนี้เป็น Technical Analysis เสริมเข้าไปนะคุณอาร์มผมถามนิดนึง ผมจริงๆผมเคยถามคุณอาร์มไปแล้วแหละแต่ถามอีกครั้งหนึ่งคือ730 ขึ้นเป็น 1,120 เนี่ยคุณอาร์มยังมองว่าไม่น่าที่จะกระทบเรื่องเกี่ยวข้องกับ price sensitivity ในฝั่งของปริมาณถูกไหม
ไม่ครับเพราะว่า ผมตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดจะกระทบเนี่ยมันน่ากลัวตรงขาของ Domestic ถ้าเกิดไปแตะเขาเพราะว่า
อา อันนี้ไปเองเนาะ
110 บาทเนี่ยสมมุติตั๋
อา
วในประเทศเนี่ยมันแบบมันหลักแบบ 1,000-2,000 น่ะถ้าเกิดว่าขึ้นเป็น100เนี่ยก็คือมันก็กระทบเป็น
กระทบ
10%เนาะ ทีนี้เนี่ย ปรับเพิ่มขึ้น390 บาทนะครับผมคิดว่า390 บาทตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้การตัดสินใจของคนจะเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็
อืม
อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของ PSC เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในราคาค่าตั๋วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองนึกภาพว่าเราจองตั๋วเครื่องบินใน
อืม
ออนไลน์เนี่ย เวลาเราดูราคาตั๋วเนี่ยเราจะเห็นราคาที่เป็น fare อย่างเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็ พอเรากดจะจ่ายตังค์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีบวกขึ้นมาเป็นถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีในส่วนของ Fuel Surcharge แล้วก็จะมีที่เขาเขียนเป็นพวกภาษีสนามบินไอ้ตรงนี้นี่แหละมันคือ
อืม
PSC เนี่ยมันบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อตั๋วเครื่องบินเวลาเราจะบินเนี่ยเราไม่ได้ดูหรอกว่าประเทศเนี่ยภาษีสนามบินหรือว่า PSC อะเท่าไหร่นะครับเราดูแค่
อืม
ราคาตั๋วข้างหน้าว่ามันเท่าไหร่ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันถูกบังคับจ่ายอยู่แล้วเราต้องจ่ายเพิ่มใช่
อืม เขาไปแชร์กันเอง อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ได้กระทบอะไรครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มากครับ